สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงๆรวยๆครับ วันนี้ครับ แนะนำวัตถุมงคลกับพระกิ่งใหญ่มงคลครับ ของหลวงปู่ฟูนะครับ วัดบางสมัครนะครับ เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำบางปะกงครับ ปี 2563 นะครับ รุ่นนี้โอ้โหที่มาโชว์วันนี้จะเป็นเนื้อ มหาชนวนนะครับ เนื้อมหาชนวนมวลสารนะ เนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับโอ้โหองค์ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยนะตอกเลขโค้ดชัดเจนนะครับ รุ่นนี้นี่ถ้าเป็นเนื้อมหาชนวนเนี่ยกับกิ่งใหญ่ๆอย่างนี้ชัยมงคลอย่างเงี้ยนะครับ จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ 3,000 องค์นะตอนนั้นบูชาที่วัดน่าจะที่300 บาทนะครับ300 บาทนะนี่ครับอยู่ที่ก้นนะมาดูกันก่อนนะครับ ที่ก้นตอกอะไรมั่งเนี่ยโอ้โห ที่ก้นนะเลขโค้ด run number ครับโอ้โหสร้าง 3,000 องค์ผมมีเลขที่อะไรนะ2589ครับ ต่อโค้ดสอเสือนะครับ ต่อโค้ดยันแล้วก็นี่ครับ ต่อโค้ดเนื้อมอชอ มหาชนวนครับ โอ้โหกิ่งค่อนข้างจะใหญ่และสวยเลยนะโอ้โห ความสวยความคมชัดมาดูกันเลยครับนี่ครับ มาเดี๋ยววัดความสูงให้หน่อย ผมอยากรู้เหมือนกันใหญ่ใหญ่ <laughs> โอ้โหฐานเกือบโอ้โห2 เซนได้ไหม2 เซนนะ สูงล่ะ สูงล่ะ สูงประมาณเท่าไหร่ สูงมาเท่าไหร่สูงประมาณ4 เซนเลยนะครับเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดา <laughs> โอ้โหพระกิ่งนะครับ โอ้โห ดูครับเม็ดพระศกนี่โอ้โหกลมชัดเลยนะ โอ้โหด้านหลังต่อโอ้โหอยู่นี่ก็มีนะครับใต้ฐานแล้วตรงนี้ด้วย โอ้โหต่อโค้ดนะครับนี่ครับ อ๋อต่อโค้ดเห็นไหมครับสอเสือ นี่ครับยันโอ้โหนี่ ใครเช่าหาบูชาก็เป็นอีกกิ่งหนึ่งรุ่นที่ว่า ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้กับกิ่ง ใหญ่มงคลครับ ของหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครนะครับปี 2563 ครับ เกจิดังๆที่ร่วมปลุกเสกก็มีหลวงพ่อสมชายวัดโพงอากาศนะครับ พระมหาสุรศักดิ์วัดประดูนะครับ แล้วก็หลวงพ่อ หุนวัดบางพึ่งนะครับหลายๆหลวงพ่อนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ